เดี๋ยววันนี้นะครับตามหัวข้อของเราเราตั้งใจไว้ว่าเราจะมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับอนิเมะ Solo Leveling Season สองนะครับล่าสุดเนี่ยจากวันที่แล้วเพิ่งจะฉายไปประมาณสองตอนด้วยกันตอนล่าสุดเนี่ยแม่งเหมือนผมจะยกตัวอย่างว่ามันคือการ beyond ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะคือถามว่าไอ้การที่แม่งแบบทำฉากบู๊ออกมาได้รวดเร็วขนาดนั้นอ่ะมันแปลกใหม่สำหรับวงการไหมไม่ได้แปลกใหม่นะฮะก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆเรื่องที่แม่งทำได้ประมาณนี้อ่าแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเชี่ยมันเจ๋งว่ะหลายๆอย่างเลยก็คือผมว่าเขาเขาตัดเนื้อเรื่องมากลมกล่อมด้วยแหละเออทั้งเนื้อเรื่องที่มันเล่าในตอนนะนอกเหนือจากนั้นน่ะไอการขยับแม่งก็ยังช่วยส่งเสริมเนื้อเรื่องไปอีกครับผมก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยมันลงตัวจังวะสนุกมากนะครับได้บรรยากาศของ Solo Leveling ตอนที่ผมนั่งนั่งอ่านมังฮวาเลยนะแม้ว่าลายเส้นจะไม่เหมือนกันมีคนแคปภาพมาแล้วผมเห็นแล้วเอาจริงอ่ะผมจำอีนางเพื่อนน้องสาวไม่ได้ด้วยซ้ำผมรู้ว่ามันเคยมีบทนะแต่ว่าบทมันไม่ได้สำคัญน้องสาวในอนิเมะตอนล่าสุดแม่งเขาว่าสวยเกินเบอร์ไปเยอะเลยครับคือในในมังฮวามันไม่ได้วาดสวยขนาดนี้ไงอันนี้เขาเรียกว่าอัปเกรดเนี่ยคุณดู search เสร็จปุ๊บแม่งขึ้นมาเป็นภาพนักกีฬาอยู่ข้างๆแสดงว่า เขาตั้งชื่อเป็นแบบชื่อคล้ายๆนักกีฬาชีวิตจริงเหรอนี่นะครับเอ่อช่วงแรกๆก็ไม่ได้อะไรมากหรอกใช่ไหมตอนแรกปูมาเออหน้าตาธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคุณดูในมังฮวาดิอืมก็ก็น่ารักดีนะครับก็น่ารักดีแต่เหมือนเหมือนเหมือนอนิเมะแม่ง buff ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ก็ว่าโอเคแล้วนะต้องดูตอนล่าสุดครับตอนล่าสุดถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยโหอีน้องหลังจากมีความรักแล้วเหมือนจิตใจแม่งเบ่งบานอ่ะเหมือนแบบเชี่ยกูต้องทำยังไงก็ได้ให้กูได้ผัวแต่งหน้ามาเลยคนดูดูสายตา <laughs> สายตาแบบไอ้ช็อตช็อตเนี้ยมันคือช็อตที่ไอ้คางแหลมนี่คือซงจินวูนะอันนี้อันนี้สาวเจ้ากำลังจ้องมองพี่ซงแกอยู่ถามว่าไอ้สายตาอย่างเงี้ยแม่งมองเพราะอะไรกูคงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกมั้งแล้วแต่งหน้ามาด้วยทาปากหวานใช่แม่งบัฟมาแม่งเหมือนแบบ <laughs> มืออีน้องน่ารักคนเนี้ยแม่งแม่งเป็นแป๊บนึงนะมึงเป็นมึงเป็นคนเดียวกันกับอีน้องคนนี้จริงปะตอนแรกอ่ะมันจะเรียกซงจินวูว่าโอนิซังใช่ไหมเพราะว่าเป็นเป็นพี่ชายของเพื่อนอืมใช่ไหมอีอีน้องแต่ว่ามันเปลี่ยนสรรพนามเว้ยเออมันเปลี่ยนสรรพนามเป็นจินวูคุงอืมนะแล้วแล้วตัวละครมันก็หน้าแดงหน้าแดงแบบหวานเลยอารมณ์แบบว่าตอนนี้เคิมและเคิมเคิมกึ่มกึ่มแต่ว่าใจผมนะเว้ยใจผมมาผมคิดว่าอืมจริงๆเรียกโอนิจังก็ดีแล้วนะ <laughs> คือถ้าหากว่าตอนแรกอะแม่งเรียกว่าจินวูคุงอะแล้วพอเราเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วแบบว่าเปลี่ยนสรรพนามเป็นแบบโอนี่ซังเนี่ยกูกูจะรู้สึกดีขึ้นนะเออกูจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูหวานขึ้นว่ะอะไรเงี้ยไม่รู้กูคิดไปเองหรือเปล่าเออแต่ว่าแบบพอเรามันเปลี่ยนเป็นจินวูคุงมันเหมือนไอ้เฮียเรียกเป็นรุ่นเดียวกันเลยเดี๋ยวก่อนใจเย็นอีนี่ก็ลามปามหรือเปล่ามึงอะอีน้องเนี่ยมันก็มาด้วยโฉมหน้าใหม่เพราะว่าแต่งหน้ามาแล้วก็เข้ามาคุยกับพี่ทรงใช่ไหมแล้วไอ้ยูจินโฮมันก็เห็นไงว่าแบบไอ้บทพูดสนทนาแม่งชวนเข้าใจผิดมากแม่งบอกว่าเออนี่เมื่อคืนเนี้ยนอนหลับหรือเปล่าล่ะก็บอกว่าก็ไม่ค่อยหลับเลยนะคะฉันน่ะก็ไม่ได้นอนเลยอะเมื่อคืนยังเหนื่อยอยู่ไหมก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ยังพอไหวอะ <laughs> คือบทพูดมึงมึงเหมือนพวกมึงไป yes กันมา <laughs> ไอ้ยูจินโฮมันฟังแล้วแบบฮะเดี๋ยวนะอเนกิคือมันจะดีเลยแล้วแม่งคุยกันแบบแบบเนี้ยเออคุยกันไปเรื่อยๆแบบว่าแล้วสีหน้าอนิเมะแม่งทำให้เห็นเลยนะเว้ยอีอีน้องอ่ะคือที่นั่งมันก็กว้างนะอีน้องแม่งเบียดตลอดเลยมันเหมือนเอาตัวซุกอ่ะสวัสดีคุณอาตอมนะฮะอีน้องเอาตัวซุกใส่พี่ทรงกูซุกซุกซุกแล้วก็บอกว่าเออแล้วก็เอาสายตาจ้องแล้วก็บอกว่าเออโซจินวูคุงอะไรเงี้ยพอเราพูดออกมาอย่างงี้ไอยูจินโฮมันก็ตกใจเลยแล้วก็เหงื่อแตกเลยมันก็พูดขึ้นมาเออลูกพี่อเนกิคือว่าฮันซงอีน่ะยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะครับไอซงจินวูบอกว่าอ๋อแล้วไงอ่ะ <laughs> ไอไอไอยูจินโฮก็บอกฮะแล้วไงงั้นเหรอเออเอาไม่มีอะไรครับแล้วแม่งก็ขับรถไป <laughs> ก็เอาเอาเป็นว่าแม่งเข้าใจผิดไปแล้วว่าว่าไอ้ซงจินวูแม่งพรากผู้เยาว์ประมาณนี้แล้วก็จบตอนแม่งทั้งนี้สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมผมชอบตอนตอนนี้ผมว่าเขาวาดไอ้ตัวอีตัวอีน้องอ่ะเอออีตัวน้องฮันนะวาดออกมาสวยมากเลยนะแล้วอนิเมะแม่งแบบว่าชวัดเฉวียนนะครับพูดได้เลยว่าเชี่ยถ้าหากว่าแม่งทำแบบช็อตช็อตต่อสู้ได้อย่างนี้ยันแบบหลายๆหลายๆช่วงนะที่แม่งอยู่ในอนาคตอ่ะโอ้โหแม่งจะต้องแบบสุดยอดมากแน่เลยฮะผมอยากดูไอ้ Chimera Ant แล้วดิเพราะว่าอันนี้มันก็ทำดีแล้วนะไอ้ตอนที่แม่งแบบสู้กับไอ้บาลูก้าวะผมจำไม่ได้นั่นแหละเชี่ยอนิเมะแม่งเหมือนแม่งเหมือนคนละคนละไอ้นี่กับซีซั่นแรกเลยอะซีซั่นแรกแม่งแบบ <laughs> ซีซั่นแรกก็พอได้อ่ะผมก็พูดเลยว่าซีซั่นแรกพอได้อยู่นะแต่ซีซั่นสองแม่งเหมือน Beyond เอวันไม่เคยทำให้ผิดหวังผิดหวังหลายเรื่องอยู่เลย <laughs> อุ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้ไอ้บางเรื่องดูแล้วก็แบบอืมบางเรื่องดูเราก็ทำหน้าเบ๋ๆแล้วก็บอกว่าอืมก็ดีนะอืม เอ วัน เนี่ยเขาพูดว่า เอ วัน เขาเป็นสตูดิโอที่ทำผลงานดีๆเอาไว้เยอะนะฮะหลายๆเรื่องก็เช่นแบบ เอส เอ โอ เงี้ยอืมก็ผลงานดีๆใช่ไหมล่ะทุกคนก็จดจำได้นี่เขามีแบบผลงานเป็นที่ประจักษ์เยอะอ่าไม่แปลกใจครับผมจะนับนะว่า Solo Leveling เป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาทำดีนะผมว่าเขาลำดับเนื้อเรื่องดีผมไม่สนด้วยว่าบางคนไม่จะจะพูดว่าเออแบบอยากให้ยึดตามต้นฉบับแต่ว่าอืมในช่วงแรกอ่ะมันก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นหรอก Solo Leveling เนี่ยแต่ก็แค่ว่าเออตอนหลังๆมันก็พัฒนามาเรื่อยๆไงอ๋อคุณวิซิโร่เปลี่ยนใหม่ เอ วัน ไม่เคยทำให้ผิดหวังถ้างบถึงอ่าใช่อันนี้ถูกอันนี้ถูกนะครับ Solo Leveling ตอนเนี้ยมันคือเห็นซงจินวูแม่งค่อยแม่งวิ่งอ่ะเป็นแอนิเมชันซงจินวูแม่งวิ่งมาแล้วแม่งรับลูกศรแล้วแม่งก็วิ่งไปแล้วแม่งก็วิ่งฟันวิ่งฟันฉวัดเฉวียนนะเออเชี่ยมันต้องงี้นี่แหละที่เขาเรียกว่าแอนิเมชันไม่ใช่ว่ามึงเอาภาพนิ่งมามึงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ไอ้ว่าแต่จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ฮะจะบอกว่าเออไอเนี่ยไอเนี่ยมันควรจะเป็นแอนิเมชันที่มันควรจะเป็นแอนิเมชันแบบมาตรฐานทั่วไปที่เรื่องอื่นมันควรจะทำได้ประมาณนี้เว้ยไม่ใช่ว่าอ๋อเรื่องอื่นแม่งอ๋อทำเป็นแบบแอนิเมชันนะแต่ว่าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปชินกันกับไอ้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวามาแล้วเรามาดูเรื่องนี้แล้วก็เลยแบบเชี่ยเฮ้ยมันมันดีว่ะไม่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันดีนะมันเป็นเพราะว่าเราชินกับไอ้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา <laughs> กูก็เลยกูก็เลยนี่นิดหน่อยนะครับประมาณโอ้ฉากต่อสู้กับไอ้บาลูก้านี่ก็ทำดีนะอาทิเช่นแบบพอเราเรียกไอ้ไอรอนขึ้นมาแล้วนี่เราก็เห็นแบบเออการต่อสู้ไปแล้วไอ้บาลูก้านี่ในเรื่องอ่ะซงจิวูมันจะบอกว่าบาลูก้าเนี่ยเก่งกว่าตัวเองเก่งกว่าตัวเองเยอะเลยแต่ว่ามันมีทหารเงาช่วยไงแล้วเอาจริงๆอีกิจในช่วงช่วงเนี้ยก็คือเก่งเก่ง พอๆกับซงจินวูหรืออาจจะมากกว่าเสียด้วยซ้ำนะครับก็เลยแบบเอามาช่วยในการต่อสู้ได้ดีอ่าแต่อาจจะเปลือง เอ็ม พี บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรทีเนี้ยก็จะเห็นว่าไอ้บาลูก้าก็สู้ได้ใช่ไหมสู้กับไอรอนก็โอ้ยชิลแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้สู้กับแค่ไอรอนเออมันสู้กับอ่าซงจินวูด้วยสู้กับอีกิด้วยก็คือสามลุมหนึ่งฮะโอ้แล้วช็อตการต่อสู้แม่งคือแบบกล้องอ่ะกล้องมันหมุนแบบความ tag team มันเนาะของไอ้ซงจินวูกับทหารเงาด้วยมันเชื่อมถึงกันก็เลยเอ่อบูมจัดการกับบาลูก้าสำเร็จนะฮะดูมีเทคนิคด้วยนะแบบว่าเออเนี่ยแม่งแม่งปาไอ้มีดไปแล้วก็ให้มีดมันไหลกลับไอ้นี่ก็กลับไปป้องกันมีดเสร็จปุ๊บไอ้ทหารไอ้ไอออนแม่งขึ้นมาจากข้างหลังแล้วก็พยายามที่จะกระโดดกอดเสร็จปุ๊บก็ให้แบบไอ้ mage ที่อยู่ข้างๆแม่งปล่อยลูกไฟใส่เออพอเราปล่อยลูกไฟใส่ปุ๊บไอ้นี่ก็หลุดออกมาจากไฟได้โดนซงจินวูแม่งลอบเข้าไปแทงแทงเสร็จปุ๊บไอ้ไอออนแม่งเข้ามาจากข้างหลังแล้วก็เอาค้อนทุบอีกทีอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันคือฉากแอคชั่นมันคือฉากแอคชั่นที่แม่งแบบมันมีการเล่าเรื่องในฉากแอคชั่นน่ะไม่ใช่แค่กูรู้ว่าอ๋อมึงก็ต่อยๆกันนะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือไอ้ซงจินวู act เหมือนเดิมครับต่อให้แอนิเมชันจะดีแค่ไหนแต่เหม็นขี้หน้าว่ะแบ็คยุนโฮเนี่ยพอเราเห็นว่าเอ้ยมันมีคนออกมาแล้วก็คิดว่าไอ้ hunter คิมเนาะน่าจะช่วยทุกคนออกมาได้เพราะว่าเป็น hunter ที่น่าจะ rank สูงสุดแต่ทีเนี้ยคนที่ออกมาเนี่ยเป็นพวก hunter แบบเอ่ออ่อนๆที่มันไม่ใช่ rank สูงอะซึ่งมันแปลกมากขนาดแบบ hunter แบบ rank สูงแม่งตายแล้วแบบ hunter กากแม่งรอดมาได้ไงวะงงก็เลยแบบตกใจมากก็พยายามที่จะถามบอกว่าเฮ้ยแตะไหล่ซงจินวูไอ้เหี้ยไอ้นี่ก็ดึงหน้าเหลือเกินไอ้ซงจินวูเนี่ยเอาจริงมึงคุยกับเขาดีๆก็ได้คือเอาจริงนะ แบ็คยุนโฮมันไม่ได้ทำอะไรผิดนะเว้ยไอ้นี่ก็ทำ act ใหญ่เลยพอเราโดนแตะไหล่เสร็จปุ๊บเอ้ยสะบัดสะบัดมือทิ้งเขาด้วยมึงมึงมึงเป็นใครอ่ะมีหน้าอะไรไปสะบัดมือเขาทิ้งวะตั้งแต่กูอ่านในมังฮวาแล้วไอ้ไอ้ฉากนี้แม่งน่าถีบมากเลยซงจินวูอ่ะก็นึกในใจไงว่าเชี่ยมันมีแบบ hunter ในไอ้แบบกิวกูแม่งเสียชีวิตกันหลายคนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่กูต้องถามมันไม่ใช่ว่าเออกูจะแบบไปถามอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องไงมันมีคนตายด้วยกูต้องถามมึงเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันไม่ใช่แบบคำขอร้องแต่มันคือคำสั่งโว้ยก็เลยแบบเออไปแตะไหล่อีกรอบหนึ่งไอ้ซงจินวูหันหน้ากลับมา act ก็บอกว่าอะไรวะกูอุตส่าห์ช่วยพวกมึงมึงยังไม่ขอบคุณกูแล้วมึงยังจะมาแบบจะหาเรื่องกูอีกเหรออะไรอย่างงี้พอเราเห็นอย่างนั้นแล้วพี่แบ๊กกูก็บอกว่าโอเคนั่นสินะมันก็จริงอ่ะงั้นฉันขอโทษเออแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการที่ช่วยทุกๆคนลูกน้องฉันเอาไว้อะไรเงี้ยไอ้นี่ก็ดึงหน้าแล้วมันก็เดินไปกูแบบ <laughs> เหมือนมีไอ้เด็กหัวไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอ่ะคุณไม่รู้สัมมาคารวะไงพวกคุณรู้สึกยังไง <laughs> ไอ้กูกูแบบอืมไอ้เด็กพวกนี้แม่งเลย